ยังอยู่ที่เรื่องสุขอนามัยสุขภาพนะคะ นอกเหนือจากหน้าฝนนี้คุณผู้ชมต้องระวังเห็ดพิษแล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมต้องระวังโรคไข้เลือดออกกำลังระบาดหนักมากค่ะหน่วยทหารในพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกรณรงค์ให้ความรู้กับประชาชนในการป้องกันกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลาย กองพันทหารม้าที่ 18 กรมทหารม้าที่ 3 กองพลทหารม้าที่ 1 จัดกำลังพลชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือน บูรณาการความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม ผู้นำชุมชน และประชาชนจิตอาสา ลงพื้นที่รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับวิธีการป้องกันโรคไข้เลือดออกที่มียุงลายเป็นพาหะ รวมทั้งวิธีสังเกตอาการป่วยเบื้องต้นให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลโพไซงามอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรพร้อมทั้งยังได้ออกตระเวนแจกทรายอเบตและเอกสารให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกให้กับประชาชนที่อาศัยอยู่ตามบ้านพักในแหล่งชุมชนต่างๆค่ะ